แล้วการแผ่เมตตาเพื่อให้พลังงานกระจายออกไปดียิ่งขึ้น คุณจะต้อง อัญเชิญหรือว่าอาราธนาบารมีของครูบาอาจารย์ เช่นบารมีของหลวงปู่ทวด บารมีของหลวงปู่ดู หรือบารมีของหลวงพ่อโตก็ได้ครับ บารมีของหลวงพ่อโต เมื่อคุณแผ่บุญกุศลผ่านบารมีของหลวงพ่อโต กระแสเนี้ยจะแผ่กว้างๆเย็นๆซ่าๆสบายๆแผ่กว้างออกไป มีอานิสงส์แรงมากครับ ส่วนการแผ่ผ่านบารมีของหลวงปู่ดู เขาเรียกว่าการแผ่ผ่านกำลังของจักรพรรดิ การแผ่กำลังของจักรพรรดิเนี่ย พลังเขาเนี่ย จะเป็นลักษณะ แนวตรง แนวตรงฮะคือแบบมันจะไปวืบอย่างเงี้ย คือมันจะไปเร็วแล้วไปแรง พลังงานค่อนข้างสูง ถ้าเกิดว่าคุณคุมเสถียรเอาไว้ นะครับกับกระแสครูบาอาจารย์เอาไว้เนี่ย ไม่ได้ นะครับผม มันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าทำไมบางคนเนี่ย นะแผ่แล้วเนี่ยทำไมเจอผีเยอะจังเลย <laughs> เห็นไหมฮะต้องมีกระแสครูบาอาจารย์ช่วย ของหลวงพ่อโตจะแบบเย็นสบายค่อยๆแผ่กว้างออกไป แล้วซึมลึก กระแสของหลวงพ่อโตจะซึมลึกครับทุกคนครับ ซึมลึกจริงๆซึ่งดีคนละแบบครับดีทั้งคู่ ถ้าเป็นการแผ่เมตตาด้วยกระแสธรรม นะฮะ เน้นหลวงพ่อโต ถ้าเสริมทั้งทางโลกทั้งทางธรรมได้ หลวงปู่ดูครับเร็วแรงตรง นะ
เพราะของหลวงปู่ดูจะเป็นสามแดนโลกธาตุ
ใช่ครับใช่คือของหลวงปู่ดูเนี่ยปกโปรดด้วยครับปกโปรด
ใช่ใช่
ยกภพภูมิได้แล้วก็เป็นการน้อมบารมีดีๆเนี่ยหรือบารมีเก่าๆมาสู่เราได้ความรวดเร็วทันใจเนี่ยมันจึงมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียคือถ้าเกิดคุณคุมไม่ได้ปั๊บก็จะเป็นการเปิดภพภูมิในขณะที่จิตของคุณยังไม่ถึงพร้อมเห็นไหม เขาจึงต้องมีการสวดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เห็นไหมครับนะถ้าจะเป็นการโปรดในทางธรรมแผ่เมตตาบารมีหลวงพ่อโตจะเป็นกระแสแบบเย็นๆเน้นซึมลึก และกล่อมเกลาจิตใจดีมากๆครับ วิญญาณผีต่างๆก็จะสงบเช่นกัน